สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับ คลิปนี้ เราจะมาทำการ ขุดดินนะครับ ขุดดิน จากเจ้ากระถางที่เราเลี้ยง เลี้ยงรากนะครับให้รากเขาเส้นใหญ่ขึ้น ต้นนี้ก็ลงดินมาเป็นเวลาสองปีแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็จะ เอาดินลงทีละทีละคืบทีละคืบนะครับประมาณสักสิบเซน ไม่ถึงคืบนะครับประมาณสักสิบเซน ถึงสิบห้าเซนนะครับ ตอนนี้ก็ ที่แรกดินอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เอาลงไปเรื่อยๆนะครับสองครั้งแล้ว ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามนะครับ มองดูว่า ดินแถวนี้มันเริ่ม ไม่มีดินแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำเซาะแล้วก็ ดินก็ไหลออกตามช่องต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็อยากเห็น ว่า รากเขาแข็งแรงและมีขนาดที่ใหญ่ไปถึงจุดจุดไหนแล้วนะครับ กระถางใบนี้ก็นี่ครับ กระถางจริงๆเขาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่แค่แค่เท่านี้ ครั้งนี้แล้วดินอยู่ตรงนี้ครั้งนี้เราก็จะออกประมาณนี้ครับ แล้วครั้งต่อไปอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายก็น่าจะหมดแล้วครับ เป็น เพรมน่าเกาะหินนะครับ หินนี้เป็นหินที่เราปั้นขึ้น เป็นขุนเขา เชิง ขุนเขาเชิงสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมีบันไดวนขึ้นมา เส้นใหญ่มากแล้ว เดี๋ยวเราลอง เอาดินออกกันครับ อันดับแรกต้องเอาอันนี้ออกก่อน โอ้โห แน่นมากครับ ไม่ขยับ ขยับไม่ได้เลย โอ้โห เรียบร้อยครับ เอาออกหมดแล้ว รอบๆออกหมดเลยครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราจะเอาดินออกถึงประมาณนี้นะครับ ให้เหลือขอบปากกระถางไว้ และครั้งต่อไปก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ ก็น่าจะประมาณนี้ อีกหนึ่งปีข้างหน้า เราค่อยมาคุ้ยลงเท่านี้นะครับ และสุดท้าย จริงๆก็ เป็นการ เอาดินออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใส่ดินใหม่เข้าไป จะเห็นว่า มีรากที่ แข็งแรงดีครับ รากที่กำลังจะใหญ่ แข็งแรงดี แต่สิ้นสุดดิน จึงทำให้เขาไปต่อไม่ได้ครับ พวกนี้เราจะคัดออกนะครับ ให้เหลือแต่เส้นใหญ่ๆ ที่เขาลง จุ่มดินได้นะครับ อย่างรากถึงดินได้ พวกที่ไปไม่ถึงฝั่งก็ เสียดายครับ แต่ว่าต้องเอาออก เพราะว่าใช้เวลานานแล้ว ถ้าเราอดใจรอได้เป็นสิบสิบปีนะครับ พวกนี้จะใหญ่ขึ้น แต่นี่เรารอไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ต้นไม้พุ่มนี้ก็สร้างมา สามสี่ ปีแล้ว ยังไม่ต้องสร้างรากอีกประมาณสัก สามสี่ ปีเหมือนกัน แต่ถ้าวางแผนไว้ตั้งแต่แรกว่าจะทำแบบนี้นะครับ สร้างไปพร้อมๆกันแล้วก็สี่ปีก็จบในคราวเดียว แต่นี่เพิ่มเป็นแปดปีนะครับ ซึ่งนี่ก็เยอะแล้วใช้เวลานานแล้วครับ เราก็รอ เจ้าพวกนี้ให้มันโตกว่านี้ไม่ได้นะครับ เราต้องคัดออกเท่านั้น เหลือไว้แต่พวกที่ใหญ่จริงๆ ต้น ครับรากเส้นที่ ยังถึงดินจริงๆ ครับ จากนี้ก็คงจะขุยดินดู นี่ครับ ครับ และสิ่งที่ผมจะใช้ ในการเกาดินออกนะครับ ก็คือตะเกียบสแตนเลส ผมไม่ค่อยใช้ตะเกาหรอกครับ ตะเกาที่เป็นตะขอเป็นหนัง ผมรู้สึกว่าแบบนี้มันดีกว่า ลื่น ก็โค้งมนเป็นอันตรายต่อรากได้น้อยที่สุดนะครับ ชอบนี้มากกว่า นะครับ ปุ๋ยออสโมโคสก็ยังเป็นเม็ดๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้ลายเลย ไม่เป็นไรครับ ถึงเวลาเอาออก ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทั้งดินแล้วก็ ปุ๋ยนะครับ ถึงเวลาต้องสะสางครับ อยากเห็นแล้วครับว่าตัวนี้ มันจะจบแล้วสวยขนาดไหน อยากโชว์แล้วครับ โอ้โหรากเส้นนี้ก็ ถ้าทางจะไปไปไม่ถึงก็น่าจะตัดออกนะครับ น่าจะคัดทิ้งโอ้เสียดายมากครับใหญ่มาก แต่ความเสียดายนะครับ ไม่ก่อเกิดผลดีต่อเรื่องระยะเวลานะครับ เดี๋ยวเรา จะแก่มากไปกว่านี้ครับเราต้องรีบทำให้เราได้เห็นในชาตินี้ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ โอ้โหน่าจะตัดทิ้งเยอะเลย ครับพวกนี้ น่าเสียดายครับ เดี๋ยวต้องเอาออกครับ เดี๋ยวเราค่อยมา คัดอีกทีเมื่อเราฉีดน้ำใส่นะครับ หรืออาจจะเก็บไว้ คุ้ยออกได้ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็คือ เรารดน้ำไปทุกวันทุกวันเขาก็จะซ้อไปเองนะครับซ้อลงมาเอง แล้วเราค่อยไปคัดเลือกเอาตอนนั้นอีกที ก็เป็นผลดีที่สุดนะครับเพราะให้เขา ซ้อเอา ดินออกเองตามธรรมชาตินะครับ เขาจะได้ปรับตัวไปด้วยนะครับ จะได้ไม่ทรุดโทรมจนเกินไป เสร็จแล้วนะครับ ก็คงต้อง คัดออกไปครับตอนนี้ พวกนี้ก็เอาออกไปหมดเลยครับนี่เดี๋ยวมัดใหม่ โอ้โหดูครับ เก่าแก่ หมดละ เดี๋ยวค่อย มัดใหม่นะครับหาที่ยึดใหม่ทำใหม่ดีกว่า เพราะว่ามัน เด้งเข้าเด้งออกนะครับไม่ ไม่สมบูรณ์สักทีเดียวนะครับเหมือนอย่างเส้นนี้นะครับมันก็ออกมานี่เลยครับ เราต้องทำการมัดเข้าไปให้แนบนะครับ แล้วก็ยังมีเส้นที่ ตรงปลายมันก็ยื่นมาข้างหลังแบบนี้ มันไม่ได้เข้าไปในตัวก้อนหินเลยนะครับ เราก็เอาไว้คราวหน้าครับแต่คราวนี้เราจะเอาตรงนี้ก่อนให้เขาแนบตรงนี้ไว้ก่อนคราวหน้าค่อยว่ากันใหม่เมื่อเอาดินออกนะครับ พวกนี้ก็ต้อง เสียสละไปนะครับก็ต้องตัดทิ้งไป นะครับ ก็อย่างว่านะครับ ทำไมเราถึงเลี้ยงแบบว่า มันเส้นไม่ใหญ่สักทีนะครับเพราะว่าจำนวนเส้นรากเขาเยอะเกินไปเขาก็แบ่งอาหารกันไป ทำให้ขนาดของเส้น ไม่โตเร็วเท่าที่ควรนะครับ ลากไปนี้ โอ้ เส้นนี้เราสามารถจุ่มลงไปตรงนี้ได้ครับ จุ่มตรงนี้ได้เพราะว่าตรงนี้เราเป็นทำเป็นหลุม หลุมดินอยู่นะครับ อ่าได้ครับตรงนี้ เดี๋ยวลงนี่ดีกว่า ทำเป็นหลุมลงไป ครับ สองเส้นนี้รอดนะครับมีที่ยึดแล้วนี่ลงหลุม ส่วนเจ้าเส้นอื่นก็ต้อง คัดออกไปนะครับทีละเส้นแบบนี้ หรือจะปล่อยให้เขา ตายไปเองก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วมันช้าเกินไป ก็ต้องช่วยแบบนี้นะครับออกดีกว่า ก็เสร็จสิ้นนะครับ สำหรับการ คัด รากนะครับคัดรากที่ เหลือไว้แต่รากที่แข็งแรงและก็ใหญ่พอที่จะ ยาวถึงพื้นฐานของกระถางนะครับ ที่เหลือแล้วก็ขัดเกลาออกหมดแล้วครับ เล็ม เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในรอบนี้ เห็นว่าจะเห็นตัวบันไดแล้วนะครับตอนนี้เห็นไหมครับ ที่เราทำเป็นขั้นบันไดขึ้นมา สองข้างนะครับฝั่งนี้ด้วย ไต่ขุนเขาขึ้นมาทางนี้นะครับไต่ขึ้นมา ตรงนี้เราก็จะทำเป็น ที่พักนะครับอาจจะเป็นศาลาหรือว่าเป็น เป็นวัดนะครับก็ได้ครับตรงนี้ ครับ ก็ยังเหลือฝั่งนี้ก็ยังเหลือ เส้นที่ เล็กๆอยู่บ้างนะครับแต่เราจะให้เขาออกไปตาม ธรรมชาตินะครับ ต้นไหนที่ รากเส้นไหนที่เขา ไม่ถึงดินก็เขาก็จะออกไปเองนะครับก็จะตายออกไปเอง เหลือไว้แต่พวกที่แข็งแรงที่อยู่ข้างใต้ดินนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ